และในช่วงเป๊ะเวอร์ของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคุณผู้หญิงครับ โดยเฉพาะนะครับคุณผู้หญิงที่ต้องบอกว่ามีน้อง มีลูก เราจะเคยได้ยินนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนสมัยโบราณเลยว่าต้องอยู่ไฟนะ จะต้องห้ามเดิน ห้ามขึ้นบันได นู่นนี่นั่น เพราะว่ามันมีความสำคัญสำหรับคุณผู้หญิงนะครับเขาบอกว่ามันจะมีผลในอนาคตอันไกลว่าเอ๊ะตอนแก่จะเจ็บจะปวดจะเมื่อยจะล้า จะแบบว่ากระดูกกระเดี่ยวกระดิกได้หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเลยต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับมีความเชื่อว่าบางทีมันมีภาวะความเครียด ความซึมเศร้า และหลายๆคนนะครับผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าเสียศูนย์ครับ แต่วันนี้มันเป็นเรื่องใหม่ปรากฏการณ์ใหม่ นวัตกรรมใหม่นะครับที่บอกว่าคุณผู้หญิงคลอดแล้วไม่ต้องอยู่ไฟ เอ๊ะมันจะแบบเหมือนอดีตหรือเปล่า เอ๊ะทำไมเขาบอกยังไงก็ต้องอยู่ไฟ หรือว่าผ่าแล้วไม่ต้องอยู่ไฟ หรือคลอดธรรมชาติต้องอยู่ไฟ วันนี้เรามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เลยนะครับ คุณผู้ชายก็ต้องฟัง ส่วนคุณแม่นะครับ หลังคลอดก็ต้องฟัง คุณผู้หญิงและลูกๆทุกคนก็ต้องฟัง เพราะตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่โด่งดังมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือยาสมุนไพรแผนโบราณพริมนะครับ โดยเจ้าของวันนี้มานั่งเองเลยคุณกิ่งทินานัทนะครับ สวัสดีครับคุณกิ่งครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดจนสวยขนาดนี้
<laughs>
ดูแบบว่าเหมือนไม่เคยมีบุตรเลยนะเนี่ย
มีสองคนค่ะพี่โก้ค่ะ <laughs>
เฮ้ย คือเด็กมากอ่ะ เด็กแล้วก็ดูดีแล้วก็แบบ
ขอบคุณค่ะ
มันดูวัยรุ่นอ่ะ
เอาวัยรุ่นค่ะไม่ได้ไม่ได้
คืออย่างนี้สิ่งที่ผมพูดไปตะกี้เนี่ยถูกไหม
ใช่ค่ะใช่เลยคือเราเชื่อว่าอยู่ไฟ
เออ เออ
ต้องอยู่ไฟ
เออ
มีหลายคนที่ณปัจจุบันเราไม่อยากอยู่แล้วเราไม่สะดวก
ครับ
แต่ตัวเนี้ยค่ะมันเป็นยาสมุนไพรที่ใช้แทนการอยู่ไฟได้เลย
อ๋อการอยู่ไฟนี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเพื่ออะไรอ่ะ
คือปกติอะค่ะอยู่ไฟเนี่ยเราจะเป็นเขาเรียกว่าเน้นเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพของคุณแม่นะคะพอคลอดมาแล้วใช่ไหมพี่มันจะมี ท้องบวมหน้าท้องไม่ยุบตัวบวมน้ำนมไม่พอคือปัญหาหลังคลอดนะคะของคุณแม่บางคนจะเป็นหนาวในเป็นผื่นเป็นลมพิษอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าปัญหาหลังคลอดเหมือนที่พี่โก้พูดเลยก็คือว่าพังค่ะ
อืม
<laughs> มีลูกแล้วพังผู้หญิงหลายคน
ผู้หญิงเขาบอกเลยนะถ้ามีลูกแล้วพังเลย
ใช่ค่ะคือมีลูกแล้วพังแล้วมันไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เออ
เนี่ยแหละค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยใครที่กำลังท้องอยู่หรือว่าคิดว่าเอ๊ะมีคนรู้จักที่ท้องอยู่นะครับเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์พริมเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนดังหลายคนเลยที่ใช้ผลิตภัณฑ์อาทิเช่นใครบ้างครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็มีคุณสายป่านนี่เขา inbox มาซื้อเองเลยนะคะที่เขาเป็น
เออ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 
beauty blogger นะคะเขา inbox มาแล้วเราตื่นเต้นมากบอกโอ้นี่คุณสายป่านจริงๆหรอ
เออ เออ
คือหลายคนคือที่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเราผู้หญิงสมัยใหม่คุณแม่สมัยใหม่พอคลอดลูกเราต้องกลับมาทำงานไงคะคุณสายป่านเนี่ยเขาทำงานรีวิวใช่ไหมเป็น
ครับ อืม
beauty blogger รีวิวเขาก็พอคลอดลูกเขายังต้องให้นมแล้วก็กลับมาต้องสวยอะคือพูดง่ายๆว่ามันต้องสวยไวอะค่ะ
อืม และที่มาของแบรนด์นี้เนี่ยทำไมถึงมาทำเป็นสมุนไพรครับ
คือแต่เดิมเลยต้องบอกว่าครอบครัวนะคะก็คือในทางคุณพ่อของเด็กๆอะค่ะเขาเป็นเจ้าของโรงงานยา
โอ้ต้นตอเลย
สมุนไพร ใช่ค่ะก็ตอนนั้นอุ้ยแต่ตัวนี้นี่ขึ้นทะเบียน2ปีเลยนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือมันนานมากกว่าที่เราจะได้ตำรับสูตรยาตัวนี้มาแล้วสมัยก่อนมันเป็นแบบยาน้ำซึ่งยาน้ำแน่นอนว่ามันจะมีแอลกอฮอล์ค่ะ
ครับ อ
กินืแล้วก็เป็นลำยอง
ม เออเมาไปอีกขี้เมา
เออเมาไปอีกให้นมลูกไม่ได้ด้วยนะคะถ้ามีแอลกอฮอล์ดังนั้นเราจึงมีการพัฒนาหลังในช่วงที่ขึ้นทะเบียนก็มีการพัฒนาตำรับอะไรขึ้นมาจนได้เป็นตัวยาสมุนไพรพริมตัวนี้ค่ะซึ่งเป็นแบบแคปซูลแล้วก็เป็นสมุนไพรสกัดค่ะทานเพียงแค่2แคปซูล1แคปซูลเช้า1แคปซูลเย็นก็ใช้แทนการอยู่ไฟได้เลยค่ะ
ครับ อืม อ่ะสมมติว่าเราคลอดเสร็จ วันไหนเป็นวันเริ่มต้นที่จะทานพริม
ถ้าเกิดว่าคลอดธรรมชาติก็7วัน
หลังจากที่คลอดแล้ว7 วัน
ใช่ค่ะ7วันทานได้เลยถ้าเกิดว่าผ่าคลอดก็รอให้แผลหายสักหน่อยแล้วแต่คนค่ะบางคนก็20-30วันแผลหายก็ทานได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วทานวันละกี่เม็ดยังไงครับ
ทานวันละแค่2ค่ะพี่โกคือ1แคปซูลเช้า1แคปซูลเย็นต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรสกัดนะคะซึ่งเขาเรียกว่ามันมีความเข้มข้นสูง 1แคปซูลเนี่ยเทียบเท่ากับยาดอง
ครับ
<laughs> ยาน้ำนะคะหนึ่งแก้วใหญ่ๆดังนั้นน่ะเราไม่จำเป็นต้องกินมากเลยค่ะคือกินน้อยๆเน้นสะดวกง่ายสบายแล้วก็ได้ผลจริงๆ
อ๋อเออเออ แล้วเวลาทานแล้วจะต้องทานต่อเนื่องไปกี่ชุดหรือกี่เดือนหรือว่ายังไงครับ
ทานเหมือนอยู่ไฟเลยค่ะพี่ก็เคยได้ยินไหมคะเมื่อก่อนคืออยู่ไฟเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่เดือน
เออ ครับ
อยู่เดือนต้อง30วัน
อ๋อ
อยู่ในบ้านห้ามสระผมห้ามทำนู่นนั่นนี่
ห้ามเดินขึ้นบันได
เยอะแต่นี่ทำได้ทุกอย่างเพียงแค่กินตัวเนี้ยใช้แทนการอยู่ไฟได้เลยแต่ว่ากินให้มันครบเดือนแค่นั้นเองค่ะ
เออ คือมันเหมือนว่ามันจะช่วยในเรื่องของความแบบกระชับเข้าอู่เหรอหรือยังไงอะเห็นเขาชอบพูดกันว่าต้องเข้าอู่มันอู่มันอยู่ตรงไหนคะ
ไข้มดลูก ใช่ใช่ก็คือในตำรับเนี่ยค่ะมันจะมีสมุนไพรเขาเรียกว่าเป็นตำรับนะคะมากกว่า30ชนิดโดยที่มีสมุนไพรหลักก็จะมีเอี้ยบ่อเช่านะคะตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของขับน้ำคาวปลาให้มดลูกเข้าอู่ไว้เนี่ยแหละค่ะคือหน้าท้องมันก็จะยุบเพราะน้ำคาวปลามันอยู่ข้างในใช่ไหมมันก็จะยุบหน้าท้องก็จะแบนราบแล้วก็จะมีสมุนไพรที่ชื่อว่าน้ำนมราชสีห์ค่ะช่วยบำรุงน้ำนมค่ะ
อืม อืม อ๋ออันนี้ดี อ๋อทำให้คุณแม่มีน้ำนมด้วย
ทำให้เรามีน้ำนมให้ลูกกินน้ำหนักลดลงไวหน้าท้องยุบไวผิวพรรณกลับมาเปล่งปลั่งสดใสแล้วก็มีสมุนไพรฝางนะคะที่ช่วยบำรุงเลือดด้วยเพราะว่าเราเสียเลือดเยอะค่ะ
อืม อืม อ๋อ
หลังคลอดเสียเลือดเยอะค่ะดังนั้นจึงต้องบำรุงเลือดบำรุงร่างกายแล้วก็ที่สำคัญหลังคลอดคนที่มีปัญหานะคะน้ำหนักเกินไขมันเยอะนะคะก็จะมีสมุนไพรพริกไทยดำนะคะพริกไทยดำมันก็จะเน้นในเรื่องของระบบเผาผลาญกำจัดไขมันอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ เออ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะสำคัญมากคืออาการปวดเมื่อย
อ๋อ
หลังคลอดมันจะมีปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกดหัวบัวกดเชียงที่อยู่ในตำรับค่ะที่ช่วยในเรื่องของแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆค่ะ
อืมอืมอืม คือต่อไปในอนาคตถ้าเกิดใครจะคลอดลูกเนี่ยคือตัวเนี้ยพริมจะเป็นแบบเหมือนผู้ช่วยคุณที่อยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ไฟ หรือไม่อยู่ไฟก็กินได้
หรือไม่อยู่ไฟ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคุณอยู่ไฟและกินไปด้วยก็จะยิ่งดี
ก็ยิ่งดีเลยค่ะใช่ค่ะหลายคนแบบว่า
อ๋อแต่ อืม
เขาอยู่ไฟ7วันไงพี่สมัยนี้มันแพง
เพราะบางคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็แบบว่าอ่ะก็ต้องฟังคนรุ่นเก่าด้วยแต่ในขณะเดียวกันฟังรุ่นคนรุ่นเก่าแล้วมีของใหม่ไปเสริมด้วยเนี่ยยิ่งทำให้แบบว่าร่างกายดีเพราะถ้าคนที่แบบไม่ดูแลตัวเองหลังคลอดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาเขาบอกอนาคตนี่คือแย่เลยนะ
เอาซะหน่อย ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะบางคนคลอดแล้วค่ะมีคนทักท้องอยู่เหรอหรือท้องอีกคนโอ้เสียเซลล์ค่ะใช่
เออ เออ ใช่เหมือนแบบบางทีหมอยังไม่คลอดอีกเหรอเป็นปีแล้วนะเออ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นของขวัญไปเยี่ยมได้เลยนะหลังคนคลอดเนาะ
ใช่ค่ะหลายคนซื้อไปฝากเพื่อนค่ะกินแล้วกินดีบอกต่อก็คือเรามันเห็นผลแล้วก็อยากจะไปให้เพื่อนเรา
เออ อะถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้เรามีโปรแกรมโปรโมชั่นหรืออะไรที่แบบสามารถจัดให้กับคุณผู้หญิงที่จะไปใช้กันในช่วงแบบว่าการหลังคลอดครับ
ก็ต้องบอกว่าปกติแล้วนะคะเรามีขายที่ร้านขายยานะคะเป็นร้านยาตำรับไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะคะราคาปกติขายในร้านขายยานี้1กล่องนะคะ40แคปซูลนะคะอยู่ไฟได้20วันนะคะ 1,590 บาทนะคะแต่ว่าวันนี้เราพิเศษค่ะมาออกในรายการนะคะ
ครับ
1,590 บาทเราไม่ขายนะคะ
เราขายเท่าไหร่
เหลือแค่ 1,290 บาทค่ะแล้วพิเศษมากไป้กว่านั้นค่ะพี่โก้ค่ะ
วู จ้ะ
ให้กล่องเล็กเอาไปทานด้วยอีก10แคปซูลเท่ากับว่าอยู่ไฟได้25วันเลยเกือบครบเดือนแล้วเกือบครบเดือนแล้วแต่ยังไม่จบนะคะเผื่อว่าใครที่แบบว่าเอ้า
โอ้ โอ้ จ้ะ
ปัญหาเยอะเหลือเกิน
เอาให้ครบโปรแกรม
เอาให้ครบเลยเอาแบบ full option เลยนะคะก็จัดไปเลยค่ะเซตใหญ่นะคะ2 กล่องนะคะตัวนี้นะคะก็อยู่ไฟได้ถึง40วันก็คือเดือนกว่าเนี่ยได้
ครับ อืม
เรียกว่าครบถึงเกณฑ์ของการอยู่ไฟแล้วแต่มันแหม2กล่องเนี่ยราคาเต็ม
สำเร็จครบสูตร
3,180 บาทนะคะ
ครับ
วันนี้มาออกรายการค่ะปกติไม่แถมไม่มีไม่แถมเลยกล่องเล็กปกติแถมกล่องเล็กวันนี้ไม่แถมกล่องเล็กค่ะแถมกล่องใหญ่ให้ไปอีก1 กล่องทันทีเลย
เออ คุณพระเท่ากับได้3 กล่อง
ได้ 3กล่องก็อยู่ไฟได้ 2เดือนเลยค่ะ
เออ จ้ะในราคา
3,180 บาทเท่านั้นค่ะ
ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ติดต่อไปที่ LINE เลยค่ะเป็น LINE @prim นะคะ @prim นะคะหรือ
อืม
@QR code ด้านล่างนะคะ
อืม
หรือนะคะโทรก็ได้ค่ะเบอร์โทรนะคะ02นะคะ9078008นะคะ
อืมนี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับของผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมแล้วก็เป็นภูมิปัญญานะครับที่แบบว่าผ่านตอนรุ่นอากงใช่ไหมครับ
แบบโบราณ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็แบบว่าลื่นไหลมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ต้องบอกว่ามันช่วยทำให้การใช้ชีวิตในปัจจุบันมันง่ายดายยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับที่เล็งเห็นในเรื่องของเขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายหลังการคลอดแล้วเนี่ยต้องอย่าลืมใส่ใจในเรื่องผลิตภัณฑ์นี้ด้วยโดยกับประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ยคือได้แบบว่าถ่ายทอดให้ใครบ้างมี
ค่ะ
case study ยังไงบ้างตัวอย่าง
หมายถึง
แบบว่าให้แบบเพื่อนๆ feedback เป็นยังไงครับ
อ๋อ ตัวนี้ต้องบอกว่าหลายคนค่ะคลอดคนแรกเคยกิน
อืม
คนที่สองกินต่อ
เออ
คือมีลูกได้อีก เพราะว่าร่างกายมันกลับมา firm เหมือนเดิม มันยังแบบมีความมั่นใจ คือถ้าเกิดว่ามันมีลูกแล้วพังมันไม่อยากมีไงคะแต่มีแล้วก็ยังสวยได้เหมือนเดิมก็กลับมากินลูกค้าเก่าๆเยอะมากที่ขายได้ทุกวันนี้แทบไม่ได้ลงโฆษณาเลยค่ะ
อืมอืม เรียกได้ว่าช่วยกระชับด้วยเนาะ
กระชับฟิตฟูค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ใครสนใจนะครับอย่าลืมที่ขึ้นหน้าจอเลยเอามือถือมา snap ไว้ก็ได้นะครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้เลยนะครับปกติ1กล่องราคา 1,590 นะครับมี40แคปซูลนะครับอยู่ไฟได้20วันวันนี้พิเศษเหลือแค่ 1,290 แถมกล่องเล็กฟรี1กล่อง490 บาทแต่เอาโปรโมชั่นนี้ดีกว่าเป็นโปรแกรมที่แบบว่าเซตสำหรับรายการเลยนะครับปักปลาร้าหน้าเป๊ะนะครับนั่นก็คือ2กล่องนะครับอยู่ไฟได้40วันแต่แถมฟรีอีก1กล่องใหญ่จ่ายเพียง
ฟรี
3,180 ที่ LINE แอดนะครับพริมนะครับอย่าลืมมีแอดข้างหน้า @PRIM นะครับแล้วก็ถามกันได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับคุณทินานัทนะครับรังสีจันทร์เจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นผู้ที่แบบว่านำนวัตกรรมดีๆมาฝากกันครับขอบคุณนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ